สังฆทานห้าอย่าง เสริมดวงให้ปัง ชีวิตรุ่งเรือง โชคลาภไม่ขาดสาย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หลายคนมักกังวลเวลาจะแวะซื้อสังฆทานไปถวายพระ กลัวว่าจะได้ของไม่ดีบ้าง ของหมดอายุไปแล้วบ้าง หรือข้างในเป็นถัง จะเป็นของที่พระไม่ได้ใช้บ้าง และไม่ได้มีประโยชน์หรือเปล่า วันนี้ทางช่องมหาชาญชาแนลจะแนะนำการซื้อของจัดสังฆทานด้วยตัวเอง อย่างง่ายๆ ปลอดภัยไร้กังวล เพราะสามารถดูวันผลิต วันหมดอายุของสินค้าได้ด้วยด้วยตัวเอง และยังมีประโยชน์แบบสิบเต็มสิบอีกด้วย สังฆทานใส่อะไรบ้าง หนึ่ง ยาสามัญประจำบ้าน ยาหม่อง ยาพารา ยาแก้ปวดท้อง ยาแก้ไอ เบื้องต้นที่สามารถบรรเทาได้ในช่วงแรกที่อาการเริ่ม สอง เครื่องนุ่งห่มพระสงฆ์ ผ้าไตรจีวร หรือเสื้ออังสะ ผ้าขนหนู สีสุภาพ รองเท้าแตะ หน้ากากอนามัยสีสุภาพ สาม ของใช้ส่วนตัวพระสงฆ์ ใบมีดโกน กรรไกร กรรไกรตัดเล็บ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ยาสระผม ทิชชู่ สี่ เครื่องเขียน เช่น สมุด ปากกา ดินสอ ยางลบ ห้า หนังสือธรรมะ และสารคดีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีของที่ไม่ควรนำไปถวายพระด้วย เช่น สิ่งเสพติด เครื่องชูกำลัง อาหารที่บรรจุโฟม อาหารกระป๋อง เครื่องดื่ม แต่งกลิ่นสี การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญที่คนไทยเชื่อกันว่า เป็นการทำทานที่ได้บุญมาก เพราะสังฆทานเป็นการถวายทานที่ไม่ระบุเฉพาะว่าพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ผู้ที่ประสงค์จะทำทาน จะเตรียมสิ่งของที่จะถวายทาน เมื่อพร้อมแล้วนำไปยังวัดบอกท่านเจ้าอาวาสว่าต้องการถวายสังฆทาน ท่านจะนิมนต์พระสงฆ์รูปใดมารับสังฆทานก็ได้ หรือจะเตรียมของแล้วนำของไปยังวัดไปพบกับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก็แจ้งความจำนงขอถวายสังฆทาน ท่านก็จะทำพิธีรับสังฆทาน หากกำหนดว่าจะถวายแก่พระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง การทานนั้นก็ไม่เป็นสังฆทาน ถ้าต้องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ใด ผู้ถวายทานก็มักจะบอกเขียน ชื่อนามสกุลให้แก่พระภิกษุรูปนั้น เพื่อท่านจะได้ทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปยังผู้ที่บอกชื่อนั้นๆ การทำสังฆทานนั้นหากมีกำลังและปัจจัย ขอแนะนำว่าควรให้ครบทั้งปัจจัยสี่ มีอาหารคาวหวานให้ครบถ้วน น้ำสะอาด เครื่องนุ่มห่ม เครื่องบวช ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เพิ่มพระพุทธรูปประจำวันเกิด และหนังสือธรรมะเข้าไปด้วยเพื่อจะให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวรช่วยให้เขาเข้าใจในรสพระธรรมเพื่อให้เขามีจิตใจที่เย็นสบายพ้นทุกข์ การทำบุญถวายสังฆทานนั้น ได้อานิสงส์ใหญ่มากหากเราทำถูกต้องไม่ว่าจะเป็นสังฆทานที่สร้างกุศลเพื่อตนเองหรือสังฆทานอุทิศให้แก่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้เราตั้งใจจัดหาซื้อของตามปัจจัยที่เรามี อย่าให้เราเดือดร้อนเพราะทำบุญ ให้ทำตามกำลัง เมื่อได้ของครบ เราก็หาวัดที่ท่านปฏิบัติหรือวัดที่ตนเองศรัทธาให้ทำสังฆทานประกอบด้วยของสิบสองข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง อาหารสดเช่นข้าวต้มกระเพาะปลาก๋วยจั๊บ ผัดผักรวมมังสวิรัติควรมีอาหารประมาณสามประเภทควรมีอาหารแห้งประกอบไปด้วยข้าวสารปลากระป๋องหรืออาหารแห้งสำเร็จรูปอื่นๆ สอง ข้าวสวย สาม น้ำสะอาด สี่ รองเท้าหนึ่งคู่ ห้า จีวรอังสะสบงรัดประคตหากทรัพย์เราน้อยให้ทำบุญผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนก็ได้ หก ยารักษาโรคเบื้องต้น เจ็ด เสื่อสาดเครื่องปูลาดอาสนะสงฆ์ แปด หนังสือ หนังสือมนต์พิธีหรือหนังสือเกี่ยวกับธรรมะ เก้า พระพุทธรูปปางวันเกิดของเรา สิบ ล่ม สิบเอ็ด สบู่ผงซักฟอกน้ำยาล้างห้องน้ำไม้ถูพื้น แปรงล้างห้องน้ำไม้กวาด สิบสอง เงินประมาณหนึ่งร้อยบาทใส่ซองเขียนด้วยว่าใช้ในกิจของสงฆ์ส่วนรวมได้ทั้งหมดทุกอย่างหากทำได้ครบตามทั้งสิบสองข้อนี้ท่านจะได้อานิสงส์มากสาธุสาธุสาธุ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ